การครั้งหนึ่ง ในยุคสมัยที่สมดุลแห่งสามโลกกำลังสั่นคลอน ภายหลังจากที่พระยายักษ์ทศกัณฐ์ได้รับพรความเป็นอมตะ เงามืดแห่งความอหังการได้แผ่ขยายไปทั่วจักรวาล แม้แต่บนยอดเขาไกรลาศที่ประทับแห่งองค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้า บรรยากาศก็ยังเต็มไปด้วยความตึงเครียดและวุ่นวาย ทว่าท่ามกลางความโกลาหลนั้น ยังมีแสงสว่างดวงน้อยที่ทำหน้าที่ของตนอย่างเงียบเชียบ นางมาลี นางฟ้าผู้เลอโฉม ข้ารับใช้ผู้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท หน้าที่เพียงหนึ่งเดียวของนาง คือการคัดสรรบุปผางามที่สุดในสวรรค์ มาร้อยเป็นมาลัยถวาย เพื่อให้มหาเทพทรงสำราญพระทัย นางคือความบริสุทธิ์ที่จับต้องได้ยากยิ่ง แต่ความงามที่สูงส่งกลับดึงดูดสายตาจากเงามืดที่ต่ำต้อย นนทกาล อสูรทวารบาลร่างยักษ์ ผู้มีหน้าที่เฝ้าประตูกำแพงชั้นใน ภายใต้เกราะหนาและใบหน้าที่ดุดัน หัวใจที่หยาบกร้านของยักษากลับถูกสั่นคลอนทุกครั้งที่ได้แอบมองนาง เขาเฝ้ามองนางจากมุมมืดด้วยความรักที่ไม่อาจเอื้อม และความรักที่ผิดที่ผิดทางนี้เอง คือเชื้อไฟที่จะเผาผลาญทุกสิ่งในกาลต่อมา และนี่คือเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวัง ของคำสาปที่ไม่มีผู้ชนะ และของความเข้าใจผิดที่เปลี่ยนชะตาโลก ณ บนเขาไกรลาศ พระอิศวรผู้ยิ่งใหญ่กำลังเผชิญความวุ่นวายที่ก่อตัวขึ้นในจักรวาล
สมดุลของโลกยังคงตั้งอยู่ แต่รอยร้าวของชะตากรรมได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
มีนางฟ้านามว่ามาลี ผู้ทำหน้าที่นำมาลัยถวายแด่มหาเทพ ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์
ทุกวันนางจะเข้าสวนสวรรค์ เก็บดอกไม้นานาพันธุ์ร้อยเป็นมาลัยอย่างอ่อนช้อย โดยไม่รู้ว่ามีใครกำลังแอบมองอยู่
ความงดงามนั้นได้สะกดสายตาของนนทกาล ยักษ์ผู้เฝ้าประตู และความรักที่ไม่ควรเกิดก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น
จากการเฝ้ามองในความเงียบ หน้าที่ค่อยๆ แปรเปลี่ยน เป็นความผูกพันที่ลึกเกินควร
นนทกาลไม่เคยรู้จักความรัก และไม่รู้ว่าควรเอ่ยถ้อยคำเช่นไร เมื่อหัวใจเริ่มสั่นไหว
ใต้ต้นไทรในสวนสวรรค์ นางมาลีนนั่งร้อยมาลัย โดยไม่รู้เลยว่านนทกาลกำลังเฝ้ามองอยู่ เมื่อถ้อยคำไม่กล้าเอ่ย เขาเลือกการกระทำแทนหัวใจ โดยไม่รู้ว่านั่นคือการก้าวข้ามเส้นต้องห้าม
ดอกไม้แทนใจ ถูกโยนไปพร้อมความหวัง แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่รอยยิ้มอย่างที่คิด
ความโรแมนติกในใจยักษ์ กลายเป็นความตกใจในใจนางฟ้า และความรักข้างเดียวก็ถูกปฏิเสธในทันที ดอกไม้ที่ตกอยู่ในมือไม่ใช่ของขวัญแห่งความรักอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นหลักฐานของการล่วงเกินที่ไม่อาจยอมรับ
นางมาลีเลือกไม่เงียบ ไม่ยอมให้ความผิดถูกกลืนหายไปกับความเงียบงัน
เมื่อพระอิศวรลืมตา สวรรค์ทั้งชั้นก็สั่นสะเทือน เพราะกฎแห่งจักรวาลถูกแตะต้องแล้ว
ความจริงถูกนำขึ้นสู่เบื้องบน ต่อหน้าพระอิศวรผู้ยิ่งใหญ่ โดยไม่มีสิ่งใดปิดบัง
นนทกาลถูกเรียกเข้าเฝ้า ยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ต้องเผชิญผลการกระทำต่อหน้ากฎแห่งสวรรค์ ยักษ์ผู้เคยแข็งแกร่ง คุกเข่าลงด้วยหัวใจสำนึก แต่ความผิดที่เกิดขึ้นไม่อาจลบเลือนได้ด้วยคำขอขมา
กฎแห่งจักรวาลมิได้ถือกำเนิดจากความโกรธ แต่มีไว้เพื่อรักษาสมดุลของทุกชีวิตในสามโลก
แม้ความสำนึกจะจริงแท้ แต่การล่วงเกินไม่อาจถูกลบเลือนด้วยความสงสารเพียงอย่างเดียว นนทกาลถูกสาปให้ไปเกิดใหม่เป็นควายเผือก นามว่าทรพา เพื่อชดใช้กรรมที่ก่อขึ้น
และคำสาปนั้นจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ เขาถูกสังหารด้วยมือของลูกตนเอง
เมื่อคำสาปถูกเปล่งออกมา สวรรค์ก็ไม่ใช่ที่ของเขาอีกต่อไป และการตกสู่โลกเบื้องล่างก็เริ่มต้นขึ้น
ในป่าหิมพานต์ นนทกาลถือกำเนิดใหม่ ในร่างพญาควายเผือก นามว่าทรพา
ทรพากลายเป็นจ่าฝูง ควายทั้งผืนป่า ต่างยอมศิโรราบต่อพญาควายเผือกผู้ยิ่งใหญ่ แม้จะครองอำนาจ แต่คำสาปยังคงก้องในใจ ความกลัวที่มองไม่เห็นกำลังกัดกินหัวใจของทรพา
ความกลัวแปลเปลี่ยนเป็นกฎ หากควายตัวผู้ถือกำเนิด ชีวิตนั้นจะต้องดับลง โดยไม่มีข้อยกเว้น
ชีวิตเล็กๆต้องสังเวยเพื่อยื้อชะตาของผู้เป็นจ่าฝูง และทุกหยดเลือดยิ่งตอกย้ำคำสาปให้ลึกขึ้น
นางควายนามว่านิลา ผู้กำลังตั้งท้องเริ่มตระหนักว่า ลูกในท้องอาจไม่มีที่ยืนในฝูงนี้
เพื่อรักษาชีวิตลูก นางนิลาจึงเลือกหนี แม้ต้องเผชิญความไม่แน่นอนเพียงลำพัง เส้นทางแห่งความกลัวนำพานางนิลามาถึงถ้ำแก้วสุรการ สถานที่ซึ่งจะเป็นสถานที่กำเนิดของทรพี
ภายในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ลูกควายสีดำได้ถือกำเนิด ท่ามกลางความเงียบงัน และลมหายใจแรกของชีวิตใหม่ นางนิลาตั้งชื่อลูกว่าทรพี โดยไม่รู้เลยว่า ชื่อนี้จะถูกจารึกไว้ในตำนาน แต่นางไม่อาจอยู่ต่อได้ เพราะการอยู่คือความเสี่ยง การจากลาคือการปกป้องชีวิตลูก ก่อนจากไป นางอธิษฐานต่อสวรรค์ ขอให้เหล่าเทวดาคุ้มครองลูกของนาง
คำอธิษฐานนั้น ถูกตอบรับโดยเหล่าเทพอารักษ์ผู้เข้าสิงอยู่ในเขาทั้งสอง และขาทั้งสี่ของทรพี
ทรพีเติบโตอย่างรวดเร็วเกินกฎแห่งธรรมชาติ พลังที่เขาได้รับทำให้ร่างกายแข็งแกร่งผิดปกติ พลังที่หล่อเลี้ยงเขาไม่ใช่ของเขาทั้งหมด แต่เป็นพลังที่ถูกยืมจากสวรรค์โดยไม่รู้ตัว
ทรพีเติบโตเพียงลำพัง ไร้ผู้สอน ไร้ผู้เตือน และไร้ผู้ชี้ทาง
เมื่อถึงเวลา เสียงจากสายเลือดเรียกเขาให้ออกเดิน สู่จุดหมายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง รอยเท้าขนาดมหึมา นำทางทรพีไปสู่เป้าหมาย เพื่อพบทรพาผู้เป็นพ่อ ปลายทางของรอยเท้านำทรพีมาพบพญาควายเผือก ผู้ซึ่งเป็นทั้งต้นกำเนิดและเป้าหมายของชะตา
ทรพีประกาศตนว่าเป็นลูกของทรพา และการพบกันครั้งนี้คือการมาสิ้นสุดชะตากรรม
ทรพาโกรธแค้น เมื่อรับรู้ว่าชะตาที่หวาดกลัวกำลังยืนอยู่ตรงหน้าในร่างของลูกตัวเอง พ่อลูกเริ่มต่อสู้กัน เมื่อเขาควายปะทะกัน เสียงสะท้อนดังกึกก้องไปทั่วผืนป่า ดังคำตัดสินของสวรรค์
พลังของเทพอารักษ์เผยตัวออกมาทำให้ทรพีเหนือกว่าพ่อผู้เป็นคู่ต่อสู้ทุกย่างก้าว
ในการปะทะครั้งสุดท้าย ทรพีแทงเขาเข้าสู่จุดสำคัญที่ไม่อาจฟื้นคืน
เมื่อทรพานล้มลง คำสาปก็สำเร็จลงในบัดดล โดยไม่มีผู้ใดเป็นผู้ชนะเหนือคำสาปได้ เมื่อทรพานล้มลง ทรพีก็ขึ้นเป็นจ่าฝูง อำนาจตกอยู่ในมือของผู้ที่ยังไม่รู้จักขอบเขต อำนาจที่ได้มาไม่ได้นำสติ แต่ปลุกความหลงให้เติบโตในใจของทรพี ทรพีเริ่มอาละวาดท้าทายทุกสิ่งที่ขวางหน้า โดยไม่แยกแยะระหว่างพลังและความถูกต้อง เขาท้าทายทั้งเทพ เทวดา และแม้แต่พระสมุทรโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด เสียงคำรามของทรพีสะเทือนไปถึงเขาไกรลาศเตือนมหาเทพว่าสมดุลกำลังถูกทำลาย เมื่ออำนาจไร้ขอบเขตคุกคามสามโลก พระอิศวรจึงไม่อาจนิ่งเฉย และการแทรกแซงก็ใกล้เข้ามา เมื่อสมดุลถูกทำลาย มหาเทพจึงต้องพิพากษา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เพื่อยุติหายนะ ทรพีถูกสาปอีกครั้งให้สิ้นชีวิตโดยมือของผู้ที่ถูกกำหนดจากสวรรค์เท่านั้น สวรรค์ได้กำหนดผู้พิฆาตไม่ใช่เทพ แต่คือพญาวานรผู้มีพลังเหนือขีดจำกัด พญาวานรนามว่าพาลี ผู้ครองกรุงขีดขิน คือผู้ถูกเลือกให้เป็นปลายทางของทรพี ทรพีมุ่งหน้าสู่กรุงขีดขิน พร้อมอำนาจที่ไร้การควบคุม และความพินาศที่กำลังจะตามมา เมื่อหายนะมาถึง พาลีก็ก้าวออกมา ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์พลัง แต่เพื่อยุติชะตาที่ผิดทาง การเผชิญหน้านำทั้งสองเข้าสู่ถ้ำแก้วสุรการ สถานที่ซึ่งอดีตและชะตากรรมมาบรรจบกัน ศึกครั้งนี้ยืดเยื้อ ไม่มีผู้ใดเหนือกว่า พลังปะทะพลัง จนถ้ำสั่นสะเทือน ท่ามกลางการต่อสู้ พาลีเริ่มตระหนักว่า พลังของทรพีไม่ใช่ของเขาโดยแท้ เมื่อรู้ว่าพลังไม่ใช่ของแท้ พาลีจึงเปลี่ยนจากการสู้มาใช้ถ้อยคำแทนอาวุธในมือ พาลีถามทรพีด้วยความสงบว่าเหตุใดจึงเก่งกล้านัก พลังนี้มาจากใครหรือมาจากตัวเจ้าเอง ทรพีหลงอำนาจในตน ตอบด้วยความโอหังว่าเก่งกล้าด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งผู้ใด ถ้อยคำโอหังนั้นทำให้เหล่าเทวดาผู้คุ้มครองโกรธเคืองอย่างรุนแรงต่อความอกตัญญู เหล่าเทวดาจึงถอนพลังออกจากร่างของทรพี ทิ้งเขาไว้ต่อหน้าความจริงของตนเอง เมื่อไร้เทวดาคุ้มครอง พละกำลังของทรพีก็ถดถอยลงอย่างรวดเร็ว ไม่เหลือความยิ่งใหญ่เดิม เมื่อพลังสิ้นไป พาลีจึงเข้าปิดฉากศึก ทรพีถูกสังหาร และตำนานควายอสูรก็จบลง
เมื่อศึกสิ้นสุดลง ฝนก็หลั่งลงมาชำระทั้งเลือดและบาปที่หลงเหลือ เลือดที่ปากถ้ำค่อยๆเจือจาง จนไม่อาจบอกได้ว่าใครคือผู้ล้มลง สุครีพมาถึงถ้ำท่ามกลางสายฝน และสิ่งที่เห็นกลับมีเพียงความเงียบงัน
หลังศึกสิ้นสุด ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ชะล้างเลือดของทรพีให้เจือจางไปกับพื้นถ้ำ เมื่อเห็นเลือดใสไหลออกมา สุครีพเข้าใจผิดทันที คิดว่าเป็นเลือดของพาลีผู้เป็นพี่ชาย ตามข้อตกลงเดิม เลือดใสหมายถึงลิง สุครีพจึงเชื่อว่าพาลีสิ้นชีวิตแล้ว ด้วยหัวใจแตกสลาย
สุครีพเข้าใจผิด คิดว่าพาลีสิ้นชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย ตามคำสั่งเสีย สุครีพจึงปิดปากถ้ำเพื่อไม่ให้ศพพี่ชายโดยผู้ใดล่วงเกิน
ขังศพพี่ไว้ตามคำสั่งเสีย แต่พาลีกลับไม่ตาย เขาออกจากถ้ำได้ทางอีกด้านหนึ่ง โดยไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อพาลีเห็นปากถ้ำถูกปิด เขาเชื่อว่าสุครีพทรยศ หวังชิงราชสมบัติ โดยไม่ฟังคำอธิบายใดๆ ความไม่เข้าใจเพียงชั่วครู่ กลายเป็นรอยร้าวลึกที่ไม่มีใครยอมถอยระหว่างสองพี่น้อง พาลีขับไล่สุครีพออกจากกรุงขีดขิน โดยไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัวหรืออธิบาย
สุครีพต้องระหกระเหินหลบหนีไปในป่าใหญ่ และนั่นคือเส้นทางที่จะนำเขาไปพบหนุมาน ในที่สุด สุครีพได้พบหนุมาน ซึ่งเป็นหลานของตน และสองคนน้าหลานได้ปรับทุกข์ซึ่งกันและกัน สุครีพได้บำเพ็ญตบะกับหนุมาน ณ ที่บริเวณเขาอำตัง เพื่อจะให้เกิดอิทธิฤทธิ์และบังเกิดความสงบขึ้นในใจตน
โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์รามเกียรติ์ โศกนาฏกรรมนี้คือจุดแตกหักของพี่น้องวานร และคือเงาที่ทอดยาวไปสู่การกำเนิดของหนุมาน หากคุณชื่นชอบตำนานในมุมลึกและเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่ามาก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะตำนานบทต่อไปจะยิ่งเข้มข้นและยิ่งใหญ่กว่านี้